สนุกครับสนุกจริงๆเข้มชอบชอบเตะบอลอยู่แล้วแล้วทีนี้รุ่นพี่ลูกลูกพี่พี่แสนชัยเขาก็ชวนมาร่วมทำบุญกันด้วยแล้วก็ได้ออกกำลังกายด้วยก็สนุกดีครับ สนุกดีผลไม่เป็นไรครับแพ้ชนะแต่ว่าเราได้ชิงนะ อ่าเราได้ชิง
ฝีไม้ลายมือแข่งกับพี่ๆน้องๆเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ถือว่าผมเก่งนะ
เออ
ผมแบบว่าในเรื่องฟุตบอลเนี่ยผมก็ผมก็จริงจังจริงจังมากกว่าทำงาน เพราะมันชอบสิ่งที่มันชอบ
เออ
เออ
ชอบได้เล่นมากกว่างาน
อะไรนะ
ชอบได้เล่นมากกว่า
มันก็เหมือนงานงานหนึ่งแหละครับเราเราเราก็ทำงานทุกงานให้มีความสุขแหละครับแต่ว่าฟุตบอลมันก็เหมือนกับโดนปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กว่า กีฬามันเป็นกีฬาแบบผู้ชายเล่นตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับ
แต่ว่า happy มากวันนี้
ชอบชอบ happy ครับ happy happy ยิ่งชนะก็ยิ่ง happy ไปใหญ่
แต่ก็ต้องลุ้นก่อนใช่ไหม
ต้องลุ้นว่าจะได้แชมป์ไหมเพราะว่า ถ้าให้ดูน่าจะได้ได้ชิงกับทีมที่รีซอร์มั้งครับแต่ต้องรอดูอีกทีหนึ่งว่าว่าจริงๆอ่ะทีมทุกทีมมา ประมาณเท่ากันหมดความเก่งความพิ้วความอะไรความฟิตเท่ากันมันมันได้อย่างเสียอย่างแต่ละทีมครับ
แต่คิดว่าวันนี้เราจะชนะ
ใจก็อยากให้ชนะครับอยากได้แชมป์เพราะไหนๆเราก็ตั้งใจมาเพื่อที่จะเอาแชมป์แล้วเราก็ถ้าได้แชมป์ก็ถือว่าดีมากๆครับ
ลุ้นต่อไปก่อน
ลุ้นครับลุ้นต่อไปครับ
แต่ผมกับคุณแม่หน่อยค่ะพี่เข้มแล้วเหอะ
อ๋อ
เป็นไงบ้าง
คุณแม่ผ่าตัดมดลูกครับจริงๆตรวจเจอ ตรวจเจอเขาเรียกว่าเหมือนเนื้องอกในในในรังไข่อะไรเงี้ยครับแล้วแต่พอผ่าจริงๆอ่ะตอนแรกตรวจเจอแค่สองสองก้อน แล้วพอผ่าจริงๆเจออีกก้อนหนึ่งแล้วเป็นผังผืดแล้วมันมันจะผ่ายากกว่าปกติแต่พอ
งั้นก้อนนี้อันตรายมากนะ
เอ่อผ่าผ่าแล้วก็ไม่ไม่อันตรายแล้วครับ ดีละ
แต่ว่าจริงๆก็คือเห็นว่าตอนแรกไม่ได้รู้มาก่อนว่าเป็นพอเข้าไปตรวจก็เจอเลย
ใช่ครับคือก่อนหน้านั้นน้องสาวคุณแม่ตรวจเจอก่อนเจอซีสเจอก้อนเนื้อเนื้องอกสิบเอ็ดน่าจะสิบเอ็ด
อืม
สิบเอ็ดก้อนนะครับหลายๆกันปะปนกันแล้วทีนี้แม่พาพาน้องสาวไปก็เลยตรวจด้วยพอตรวจก็เจอ
เออ อืม
ก็เจอพอดีเลย
แต่คุณแม่ไม่ได้มีอาการอะไรใช่ไหม
จริงๆแม่ ฉี่ฉี่ยาก
เออ
ปัสสาวะยากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอจะฉี่ทีต้องกดต้องกดท้องแล้วก็เวลานอนเวลาอะไรก็ก็มีแต่ว่าไม่ได้คิดว่ามันจะเป็น คิดว่าเป็น เป็นอุจจาระเป็นขี้
เออ
เพราะว่าแม่ไม่ค่อยถ่ายท้องแม่เป็นคนท้องผูกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอตรวจไปตรวจมาก็เป็นเป็นก้อนเนื้อ
แล้วแม่มีอาการแบบนี้มานานมานานไหมคะ
หลังจากนี้
จริงๆแม่แทบจะไม่มีอาการอะไรเลยครับใช้ชีวิตปกติแค่แค่บางทีเหมือนรู้สึกว่ากินน้ำน้อยไม่ค่อยฉี่แค่นั้นแต่พอไปตรวจมันมันเจอ
ยังเรา
จริงๆหลังหลังจากนี้ต้องระวังอะไรไหมอะเข้มเหมือนแบบว่าอาจจะเป็นแบบมีอีกอะไรอย่างเงี้ย
คุณแม่ใช่ไหมครับไม่มีแล้วครับเพราะว่าเขายกห้องเครื่องออกหมดแล้ว
ใช่ อ๋อ
พวกแบบรังไข่หมอบอกว่าห้องเครื่อง
คือ
ผ่าห้องเครื่องออกไปแล้ว
อ่า
ก็ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ
ก็ถือสบายใจขึ้นมาหน่อย
ไม่มีเมนด้วยไม่มีประจำเดือนด้วยไม่มีอะไรเลยแต่มาลุ้นกันว่าฮอร์โมนแม่จะเป็นยังไงเพราะบางทีมันก็เสี่ยงในเรื่องของฮอร์โมนวัยทองอะไรเงี้ย ถ้าเป็นฮอร์โมนดีก็อาจจะคือแม่เป็นคนแบบทำอะไรเร็วๆ แบบเป็นคนแบบปี๊ดง่ายหายเร็วอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าตัดตัดออกไปพร้อมกันเนี่ยในเรื่องของฮอร์โมนแล้วก็ในเรื่องของความปี๊ดก็น่าจะดี
แต่จริงๆอาจจะมี
เรียนดี ดีกับใครดีกับเรา
ครับ ดีกับผมครับเพราะบางทีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ
เออ
มันก็จะตั้งตัวไม่ทันแต่ตอนนี้น่าจะ ช่วงที่แม่ผ่าตัดเป็นช่วงเอาคืนได้ดีที่สุดเพราะว่าเราจะแกล้งได้เต็มที่มากที่สุด
แล้ว
เพราะแม่ไม่มีแรงด่า
แล้วถ้าฮอร์โมนมันกลับอ่ะแบบ
ไม่มีแรงบ่น
ถ้ามันเป็นอีกแบบ
ถ้าคุณแม่ปี๊ดกว่าเดิม
มากกว่าเดิมอย่างเงี้ย
ถ้ามันแรงกว่าเดิม
ถ้าแรงกว่าเดิมก็ต้อง อยู่ให้ห่างมือห่างไม้ไว้ครับแต่ผมว่าน่าน่าจะดีเพราะดูดูสีหน้าแล้วก็น่าจะแบบดีดีดีเลยเหรอครับ
หรือว่าวันผ่าตัดเราก็ไปนอนเฝ้าคุณแม่เลย
ผมมีถ่ายละครพี่สาวแต่พี่สาวจะเฝ้าก่อนแล้วผมก็ตีรถจากจากสระบุรีเข้ามาหาแม่ที่หลัง
อืม ก็เหมือนแม่แกบอกว่าจริงแกรู้สึกว่าแกเป็นคนแข็งแรงมาก
แกแข็งแรงมาก แข็งแรงมากๆครับคือแบบทำงานยกของที่บ้านอะไรเงี้ยเป็นเรื่องปกติเลยแข็งแรงมากเดินวิ่งผมพาไปวิ่งไปปั่นจักรยานเป็นเรื่องปกติเลยแข็งแรงมากแต่พอตรวจเจอแม่ก็บอกว่าถ้ามันผ่าแล้วหายก็อยากจะผ่าให้มันจบไปเลย ดีกว่า ฟาดเคราะห์เพราะว่าแกไปดูดวงมาแล้วว่าปีนี้แกจะรวย รวยจากใครก็รวยจากลูกเขาบอก
เออ
แต่ว่าคือต้องบ่นลูกให้น้อยๆลง
ลูกก็ทำงาน ใช่ใช่ใช่ไม่น้อยหรอกครับก็คงเป็นปกติเพราะผมชอบชอบแกล้งแม่อยู่แล้ว ถ้าไม่มีเรื่องเดี๋ยวมันมันจะเหงามันจะแบบรู้สึกว่ามันขาดอะไรไป ก็ให้แม่บ่นดีแล้ว
ลูกต้องรับงานมากขึ้นไหมคะ
มากเป็นปกติครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มขึ้นก็ก็จะดีเพราะปีนี้ตั้งใจว่าจะจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็จะทำงานให้มากขึ้นกว่าปีที่แล้ว
อืม
เพราะมันเริ่มแบบอะไรมันลงตัวมากขึ้นวางการวางแผนในเรื่องของเวลาการจัดการมันดีขึ้นก็อยากจะทำงานให้เต็มที่ในปีนี้
มีอะไรที่อยากทำเป็นพิเศษไหมคะในปีหกเจ็ดนี้
ธุรกิจครับตอนนี้ก็ปรึกษาพี่ๆหลายคนว่าอยากจะทำหลายๆอย่างใครที่ชวนทำอะไรก็ศึกษาแล้วก็ร่วมทำกับพี่ๆครับ เริ่มเริ่มอยากทำธุรกิจครับ
อย่างหลังผ่าตัดอย่างนี้ได้อย่างเข้มเองให้กำลังใจคุณแม่ยังไงบ้างคะ
แม่ไม่ให้ผมไปเฝ้าเพราะกลัวว่าตัวเองจะขำและแผลมันจะฉีก
ทำไมคะ คนเราบอกคุณแม่ก็เป็นคนจอยพอเห็นลูกแบบเล่นตลกอย่างนี้ล่ะ
<laughs> คือไม่ต้องทำอะไรแม่ก็แค่มองตามองตานิดนึงแม่ก็ขำแล้ว
อ่า
ใช่แต่ว่าพอไปพอไปเยี่ยมแม่แม่ก็ตด
อะ
มันเป็นแก๊ส
อ๋อตอนรับลูกใช่ไหม
แกก็จะแบบ ตดบ่อยใช่ตดบ่อยไปแกก็จะเดินมาหาแล้วแกก็จะตดให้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 ฟัง
ตรวจได้ฟัง
เออแต่มันเป็นแก๊สไม่มีกลิ่น
ก็ถามว่าครั้งนี้แล้วคุณแม่มีความกังวลอีกไหมพี่เข้มว่าแบบเออครั้งนี้ก็เป็นโดยแบบ ฉุกแบบฉุกละหุกอะไรเงี้ย
มันเหมือนกับอะไรนะ
พอตัวครั้งนี้ตรวจเจอแบบฉับพลันอะไรเงี้ยแล้วครั้งต่อ
อ๋อ
อ่า
ไปคุณแม่มีความกังวลอะไรไหมแบบ
จริงๆแม่บอกว่าพอมันมีมีน้าที่ผ่าก่อนแล้วเห็นว่ามันผ่าแล้วดีแม่ก็ไม่ไม่ไม่ได้มีความกลัวหรือว่าสิ่งที่ต้องแบบ
สุขภาพอะไรเงี้ย
สิ่งที่ต้องทำให้ตัวเองเป็นกังวล
อืม
แล้วการผ่าครั้งนี้เนี่ยมันตรวจทุกอย่างในร่างกายเลยทั้งลำไส้ทั้งเลือดทั้งทุกอย่างจริงๆในรอบนี้ก็เหมือนกับการแบบ ถ่ายทุกอย่างออกจากร่างกายแล้วก็ตรวจว่ามันมีเสี่ยงในเรื่องของอะไรอีกไหมปรากฏว่าไม่มีก็ถือว่าแบบผ่าผ่าเสร็จก็แข็งแรงปกติ
เออ
หมอได้บอกไหมคะว่าสาเหตุเกิดจากอะไร
มันมีหลายปัจจัยมากในเรื่องจริงๆอ่ะหมอบอกว่าผู้หญิงทุกคนน่าจะมีกันทุกคน
อ่า
ไม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลยครับผมมันเป็นเรื่องแบบธรรมดา
อืม
ผมเข้าใจว่าลำไส้กับมดลูกเครือเดียวกัน
อ่า
อ๋อ
แต่จริงๆมันอยู่คนละส่วนกัน
เออ
โอ้ แล้วมันมันเอาออกแล้วลำไส้ไปอยู่ยังไงอะไรเงี้ยมันคนละส่วนกัน
อ๋อ
แต่ตอนนี้แข็งแรงดีแล้ว
แข็งแรงดีครับ ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่
อย่างที่เข้มบอกว่าปีนี้จะรับงานได้มากขึ้นอย่างนี้จะแบบตัวอย่างตัวเราเองเป็นคนที่แบบว่าใส่มูไหม
ครับ มูครับ
อืมไปกับพี่หนิงบ่อย
มูไหมมูก็ก็ไปทุกที่ก็ขอทุกที่ครับ
ส่วนมากขอเรื่องอะไรเรื่องงาน
เออ
เรื่องงานครับส่วนใหญ่เป็นมีงานขอของงานขอแบบงานน้อยๆเงินเยอะๆเออ
มันมีเหรอ
งานแบบสบายแต่ว่าขอแบบ เงินแบบใหญ่ๆอย่างเงี้ยครับ
ๆทำน้อยได้เยอะอะไรอย่าง
อืม
ทำน้อยได้เยอะ
เงี้ย
แต่ก็หลายที่เลยทีเดียว
จ่ายที่
แล้วมันมีเข้ามาไหมคะ
แล้วมีบางอย่างอืม
เออ
โอ้มีนะ
อืม
จริงๆอ่ะหลังจากที่ไปงานพี่ก้องมาครับ
อ่า
งานเหมือนจะเข้ามาเยอะเหมือนกัน งานที่แบบว่าดีดๆอะไรเงี้ยแบบพวกกาแฟพวกเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
เข้ามาเข้ามาติดต่อ ถามราคาเยอะเหมือนกัน
เพราะความเราอยู่กับพี่หนิงเยอะเงี้ยแสดงว่าก็ต้องมูบ่อยใช่ไหมพี่เท
มุแต่ช่วงนี้พี่หนิงเขาธุรกิจเขาแบบรุ่งเรืองมาก
อ่า
เขาไม่ค่อยได้พาไปมูแล้วพาแต่แบบ ก็น้อยใจนะบางทีเขาจะพาแบบ
โอ้ย
ทีมงาน เซรั่มของเขาไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวโอ้หลายประเทศเลยเดี๋ยวมีแผนไปอีกแล้ว
อ่า
ลูกๆก็จะห่างแล้วเริ่มห่างลูกแล้ว ลูกก็จะห่างนมแล้ว
เออแต่เราเป็นลูกรักไง
ไม่ไม่ได้อยู่กับแม่แล้ว
เราเป็นลูกรักพี่หนิง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ก็จะเริ่มห่างแม่ก็จะพาพาแบบทุกคน พี่พี่ก้องกินน้ำกระท่อมนะครับ ฮะ ก็จะแบบเริ่มห่างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เราได้บอกพี่หนิงไหมว่าแบบน้อยใจนะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้บอกแต่ว่าเราก็แสดงอาการ
ฝากกันละกันก่อนหน้านี้เนาะ
ไม่ ไม่ค่อยทักไปเพราะว่าให้แม่แบบเต็มที่ในการทำงานของตัวเองแต่ก็น่าจะรู้แหละสองสามวันหลังจากกลับมาต่างประเทศทักมา ทักมาบ่อยทักมาบ่อย แต่ก็เดี๋ยวรอรอเจอค่อยบอกจริงๆว่าผมงอน
เออ
หรือฝากบอกไปเลยไหมว่าแบบ
ครับแม่ครับ ขอเวลาสักนิดนึงให้ลูกๆบ้างนะครับกินข้าวกันครับ
แค่กินข้าวใช่ไหมคะ
ครับ เราไปกินข้าวปาร์ตี้กันบ้างครับ
โอเค
กลับมาอยากให้แม่พักผ่อน
โอเค